วิเคราะห์จากสิ่งที่หนูเห็น หนูเห็นภูเขาไฟระเบิดมากกว่าคำว่าสึนามิ แล้วก็คำว่าน้ำซัด น้ำทะลักชัดเจนกว่าคำว่าสึนามิ แต่มีการเตือนภัยสึนามิ รอบประเทศของเรา
รอบประเทศของเราหมายถึง
เกือบทุกประเทศยกเว้นเรา
ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆเราเหรอ
ตัว V ตัว P อันนี้หนูก็เพิ่งพูด V P I ตัว J เนี่ยโดนอยู่แล้วชัดเจน 100% ยังไงก็คือมันก็ระเบิดอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยผลกระทบอะค่ะ มันคือหนูสั่นข้างในอะ มันมีความรู้สึกว่าทำไมคนไทยถึงไม่เตรียมตัวเลย
อืมอืม
ทำไมถึงต้องปฏิเสธความจริงตลอด
อือฮะ
ทั้งที่ญี่ปุ่นเขาก็เตรียมตัวยอมรับ
อ่าใช่
ประเทศอื่นเขาก็เตรียมตัวยอมรับ เขาเตรียมอพยพ เขาเตรียมระบบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำไมเราถึงเอาแต่พูดว่ามันไม่มีมันไม่เกิด